Waiting around for you to call back. Pacing around my room and my dad. Crazy, crazy, I want you to know what you have against me. The city's not the place for us to be.
So, not backwards like this one, normally so.
วันนี้นะคะเรามาจอดที่campsite หนึ่งใน Berchtesgaden นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เราหมดอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรตอนที่เราแบบล้างจานอยู่ตอนแรกมันมี สามสิบ แล้วอยู่ดีมันก็ running out เป็นแบบ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็สตาร์ทรถไม่ได้นะคะ คราวนี้ติดต่อไปที่บริษัทก็คือเขาก็แบบแนะนำให้ให้จัมแล้วก็ให้เรียกเรียก local guide เอ้ยเรียก local people มาช่วยเองอะ่ะ เออจริงๆเนี่ยบริษัทเนี้ยแนะนำว่ารถที่เราได้อะมันไม่ค่อยโอเคเลยมันมีปัญหาเยอะมาก เราไม่แนะนำให้ทุกคนเอาบริษัทนี้เลยนะเออไปไปเลือกบริษัทอื่นแล้วกันนะคะ แต่ว่าเรื่องแบบสภาพว่าเรา enjoy ไหมกับการใช้รถบ้าน พวกเนี้ยคือชอบมากเนาะเพียงแต่ว่าบริษัทเนี้ยมัน take เอ่อ responsibility ความรับผิดชอบเรื่องปัญหาไม่ค่อยดีเลยแล้วปัญหาตัวรถเยอะมาก เออเมื่อกี้เราก็เลยแบบเจอผู้ใจดีอ่ะเป็นชาวเยอรมันมาช่วยเรานะเขากลับรถมาช่วยแล้วช่วยเราอยู่นานมาก เพราะตอนแรกเราหาแบตเตอรี่ไม่เจอมันดันอยู่แบบใต้ที่นั่งคนขับอ่ะ เออโอเค ผ่านเรื่องเครียดมาแล้วนะคะ ก็ปล่อยวางมันไปนะทุกคน ตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนแผนนิดหน่อย เราจะอยู่ที่ Berchtesgaden ตรงนี้ต่ออีกหนึ่งคืนนะ แล้วนี่เรามาแบบประสบการณ์ใหม่นะ มาอยู่ใน campsite ก็จะมีรถแบบจอดเยอะมาก แล้วตอนนี้เต็กก็กำลังชาร์จไฟอยู่นะคะ นี่คือสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยนะ แบบต้องรีบชาร์จก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำตอนนี้นะเราเรากำลังอยู่ตรง campsite นะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเลาะเส้นด้านหลังนี้ เพื่อไปยังตรงเป็นแม่น้ำนะ คือแม่น้ำนี้จะไหลมาจากทะเลสาบคอนเน็กซีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันไป ว้าว ตรงนี้เป็นริมธารนะคะ สวยมากเลยทุกคนน้ำใสมาก และน้ำเยอะมากด้วยนะ ตอนนี้ที่เรามาคือเป็นวันที่สองมิถุนายนนะคะกำลังเข้าหน้าสปริง <laughs> สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินเลียบ แม่น้ำนี้ไปนะคะ สวยมากเลยทุกคนที่นี่คืออุทยานแห่งชาติ Berchtesgaden นะคะ อยู่ทางตอนใต้ของบาวาเรีย ซึ่งตัว Berchtesgaden เนี่ย อยู่ติดกับอาณาเขตของซาวบุกประเทศออสเตรียเลยนะคะ แล้วตอนนี้อากาศแบบ เย็นสบายมาก สิบกว่า ยี่สิบ องศาประมาณนี้ค่ะทุกคน โอ้ย มันเป็นการพักผ่อน จิตได้ดีมากเลยทุกคนชอบมาก นี่เป็นครั้งแรกของพวกเรานะคะ ที่มาเดินป่าแบบนี้ เดี๋ยวเต็กพาไปดูน้ำตก แต่โชคดีมากเลยทุกคน คือถ้ามาเดินเส้นทางอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าต้องมีรองเท้าที่พร้อมนะ ต้องเป็นรองเท้าพวก เทรลหรือว่ารองเท้าพวก trekking อ่ะ โชคดีมากที่พวกเราไปได้รองเท้า จากในเมือง Berchtesgaden เมื่อวานนะคะ นี่ไม่รู้ถูกหรือแพงเราไม่ใช่สายนี้ แต่อันเนี้ยเป็น โซโลมอนนะ คู่ละสี่พัน สามพันปลายปลายสี่พันค่ะ รองเท้าช่วยได้มากเลยทุกคน โอ้ ตรงนี้มีน้ำตกเล็กๆอยู่ด้วยอันนึง คนพาหมามาเดินเยอะมากค่ะ แล้วก็คนที่มาเดินอ่ะ เป็นผู้สูงอายุเยอะด้วยนะคะที่นี่
อืมตรงนี้อะสวยออย เนี่ย
สวยมาก
มันเห็นแนว ตัวเมืองไงถ่ายแล้ว
ภูเขาด้วย
เป็นไง
ตอนนี้เราเดินชมริมลำธารแล้ว เราก็กำลังคิดว่าเราอยากไปตรงแรม Ramsau นะคะ เป็นหมู่บ้านที่แบบเป็น iconic ของ Berchtesgaden เหมือนกัน ก็คือมันจะเป็นวิวโบสถ์ที่มีแม่น้ำแบบนี้ไหลผ่านด้านหน้า เดี๋ยวเราจะไปตรง Ramsau กัน แล้วก็จะไป trekking เส้นทางแถวนั้นนะคะ Let's go ไปกัน เย้เราก็เดินกลับมาที่ campsite นะคะ campsite นี้จะมีห้องห้องน้ำห้องอาบน้ำให้ใช้ ตรงนี้จะเป็นจุดเทของเสียนะคะ ทิ้งขยะก็จะมีแยกว่าแบบขยะทั่วไปพลาสติก แก้วอะไรพวกนี้ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึง Ramsau แล้ว ซึ่งเราจะมาจุดแรกก็คือเป็นโบสถ์แล้วมีแม่น้ำไหลผ่านด้านหน้านะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินมุ่งหน้าไปที่โบสถ์แล้ว นี่ใกล้ๆเลยเห็นโบสถ์แล้วใช่ไหมคะ อันนี้แหละ
เนี่ย
ชื่อเซนต์เซบาสเตียนเชิร์ช
ตลอดเมืองเนี้ยมันจะมีแม่น้ำที่มาจากโคนิกซีไหล
อืม
คู่กับถนนตลอดเลย
อืมซึ่งสวยมาก
บรรยากาศดี
มันคือแม่น้ำแบบแบบสีเขียวเหมือนกับที่เราไปเดินเมื่อกี้เลย
เนี่ยดูดอกกุหลาบ
โอ้ มันหอมด้วย
อืม
นี่เราเดินผ่านมีต้นดอกกุหลาบแบบดอกอลังการสะพรั่งมากโหนี่ถ้าแม่เห็นแม่กรี๊ดแน่นอนเลย
หอมเนอะ เนี่ยดูสิผึ้งมันกินน้ำหวานอยู่อะ
ไหนอะดูหน่อย
เนี่ยผึ้งมันกินน้ำหวานอยู่ข้างในเห็นตูดไหมก็แก๊กก็แก๊กออกมาละ
<laughs>
ออกไม่ได้
กำลัง enjoy อยู่
คือแบบไม่เร่งรีบเลยเนี่ยดูดิ
ใช่ แล้วว่าสังเกตก็คือเป็นผู้สูงอายุที่เขาน่าจะวัยเกษียณแล้วอะ
เอออันนี้ร้านไอติมนะ
เออ คาเฟ่ คาเฟ่ ไปเดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานอันนี้ไปดูก่อนไหม ไปดูวิวฝั่งนู้น นี่
เนี่ย
นี่ นี่แหละ iconic ของที่นี่นะคะ
โอ้ยสวย
<laughs> สวยมาก ตัวจริงก็สวยมาก วิวมันปังมากทุกคนมันสวยมาก มีเว็บแคมนะคะ ถ่ายทอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เหรอ
ใช่ ของหมู่บ้าน Ramsau เปิดดูได้ในเว็บไซต์เขานะคะ จะมีเป็นวิดีโอกับเป็นรูปอะทุกๆ สิบ นาทีจะอัปโหลดเรื่อยๆค่ะ ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในโบสถ์ดูนะคะ ว่าเขาให้เข้าหรือเปล่า แต่วันนี้วันอาทิตย์อะเขาน่าจะเปิดโบสถ์นะ
อืมใช่
สวยมาก พูดคำว่าสวยเยอะมากทุกคนแต่มันดีจริงๆที่นี่ ชอบความแบบเนินหญ้าบนเทือกเขาอะ
ใช่ใช่ชอบมาก
แล้วมีบ้าน
ชอบมากเลย
ดูดิ สวยมาก
คือทุกคนแบบใช้ชีวิตแบบสโลว์มากชอบ
ใช่ คนที่เขามาเที่ยวก็ slow life มากอย่างที่เต็กบอก ค่อยๆเดิน ค่อยๆถ่ายรูป ค่อยๆอ่านป้ายข้างทางเนาะ ทางด้านหลังโบสถ์มันจะมีสุสานด้วยนะคะ
เราค่อยกินข้าวกัน
ได้ครับ
หิวแล้วโอเคลงได้นะ
อืม
เจ๋ง
เป้ง นี่ตอนนี้นะคะเรากำลังเดิน trekking เข้าไปยังทะเลสาบ Hintersee นะคะ เดินไปประมาณหนึ่งชั่วโมงอะ แต่ว่าระหว่างทางมันก็จะมีจุดแวะให้ชมเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เส้นนี้ นี้ที่เรามามันเป็นสปริงใช่ไหมคะ แต่ว่าเห็นหลายๆบ้านเลยอะมันมีต้นไม้ที่มันเป็นสีแดงแล้วอะมันเป็นปกติไหมคะเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่หน้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะหรือว่ามันเป็นสีนี้ตลอดปี แต่มันคือเมเปิลน่ะทุกคนที่ควรจะเปลี่ยนสีตอนตอน autumn แต่ว่าตอนนี้สปริงก็คือแดง
อากาศกำลังดีเลย
เดินมาเรื่อยๆ มีคาเฟ่อยู่ในทาง trekking ด้วยนะ ทางเดินเดินเข้าไปในป่าด้วยนะ
แต่เห็นคนเขากินเยอะนะไอ้น้ำสีส้มๆ
ลองดูไหมนะ
คล้ายเป็น sparkling
อืม นี
ใส่
่ มีคาเฟ่น่ารักดี ให้นั่งพักเหนื่อยได้
นี่ไง
มี
ขาย
ทายเพราะว่ามีทาร์ตขายด้วยเขากำลังทำเลยนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล <laughs> โอ้ยน้ำตกแบบเยอะมาก ตลอดทางเลยทุกคน ชอบที่นี่สุดใน Berchtesgaden และชอบ Berchtesgaden ที่สุดในบรรดาอุทยานที่เคยไปมา
เนาะมันดีกว่าโยเซมิเต้
ซึ่ง เออรู้สึกว่าชอบแนวนี้มากกว่าโยเซ
แบบ เขียวๆนิดนึงเนาะ
ใช่เขียวๆมีน้ำโยเซมันจะแบบเน้นดิบๆหินหินแห้งๆ โอ้ย
คือมันมันผุดมาตามร่องรากไม้อะ
เออ มันผุดมาทุกทางเลยทุกคน ถ้าใครชอบธรรมชาติแนวนี้อะแนะนำ Berchtesgaden เยอรมันนะทุกคนสวยมาก ใบ clover leaf ขึ้นเต็มเลยทุกคน
เขาบอกว่าน้ำมันไหลวนแบบเนี้ย
ตรงที่ขอบไงขอบมันจะเป็น
ใช่มันเลย
turbulence เหมือนในเวสเซลอะ
มันก็เลยแบบ มันก็เลยเป็นกลมๆเออมันเป็นกลมๆอ่ะ
ยังไงนะตรงขอบ
นี่ไงมันก็จะเป็นเว้าๆกลมๆอย่างนี้ไงเพราะว่ามันพุ
อ๋อ หมายถึงน้ำมันกัดเซาะใช่ไหม
มันกัดเซาะ
ตรงขอบขอบอะนะมันเป็นกลม
เนี่ยดูเนี่ยมันจะเป็นตุ่มตุ่มออกไปเนี่ยเห็นไหมมันมี turbulence
ๆ เออใช
มันเลย่ มันเลยเกิดเป็นปรากฏการณ์แบบตามธรรมชาตินี่ไง
ใช่ใช่จริงด้วย เดี๋ยวเราแวะกินแซนด์วิชเบอร์เกอร์ที่ตึก ผลิตออกมาก่อนนะคะพ่อครัว ตอนนี้มันเริ่มยกระดับคล้ายๆเป็นน้ำตกเล็กๆเลย รู้สึกเย็นมากขึ้น แต่ทางเดินเขาทำไว้ดีเลยค่ะ และก็จะมีบอกด้วยนะว่าพืชพันธุ์แถวนี้มีอะไรบ้าง โอ้
ไม่มีต้นไม้บังแล้ว จริงๆมันเป็นภูเขา
อืม อืม ตรงนู้นเป็นยอดเขานะ นี่
ร้องแจ๊กแจ๊กแจ๊กอยู่
สัตว์ในป่าแห่งนี้ก็มีนกนะคะ มีเจ้าเม่น งูด้วยเหรอ
อืม
เนี่ย Ringel Nature
ยังไม่ถึง Hintersee ที
เราจะไปที่นี่นะคะ ตอนนี้เราเจอปลาแล้วใน
มารอล่า
ทะเลสาบ
มันเพียง
เขาบอกว่าในทะเลสาบเนี้ยมันจะมีปลาเทราต์แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้ใช่หรือเปล่านะคะ ทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึง Hintersee แล้วนะคะ เราอยากแนะนำว่าถ้าใครมาที่ Berchtesgaden นะให้มาที่หมู่บ้านที่เขาเรียกว่า Ramsau นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมี trekking ที่สวยสวยงามมากเนาะ ก็คือจะเป็นเส้นที่ trek จากโบสถ์เซบาสเตียนเมื่อกี้ที่เราอยู่ แล้วก็ trek มาจนถึง Ramsau เอ้ย trek มาจนถึง Hintersee นะทุกคน ซึ่งระหว่างทางอ่ะมีน้ำตกเยอะมาก ธรรมชาติสวยมาก แล้วก็ ตรง Hintersee อ่ะว้าวมากเหมือนกัน
อ๋อเรือเป็ดนี่เลย ก็ลงไป
อืม แต่ไปเร็วมากเลยนะ
อืม
ถ้าใครมา Hintersee นะมาแวะคาเฟ่นี้ได้นะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหน้าให้ดู สั่งเบียร์มากิน ชิลๆมาก
Sonst ist ja nichts so nah. Ne? Du machst das schon
เบียร์มันอร่อยมากเลยสดชื่น
So gucken Sie mir nach, das Wurzel.
ช็อกโกแลตมิลค์เชคที่ข้าง Hintersee นะ
Nein, der Gottfried, der kann nichts sagen von unten. Der hat einen Großer den gewerkt, weißt du, das haben sie außergewerkt und wirklich selber
อร่อย ช็อกโกแลตเข้มข้นเนี่ยค่ะเนี่ย เราสั่งชีสเค้กมานะคะ มันมีแอปเปิลพายชีสเค้กแล้วก็เค้ก red velvet นะเมื่อกี้
Und darum sage ich, andere Leute sagen, das geht noch gar nicht an, aber das sein war sein Ziel, er möchte wahrscheinlich auch das,
อร่อยดี ชีสนี้จะเป็นแบบกึ่งเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ อืม มันจะไม่เหมือนชีสเค้กที่แบบหวานๆบ้านเรานะคะ อืมพายเรือกันที่ Hintersee เอ็ด ตรงนี้ แปด ยูโรครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าหนึ่งชั่วโมงสิบสอง
Return.
ตอนนี้เรากำลังมาพายเรือในทะเลสาบ Hintersee นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศทั่วๆทะเลสาบกันนะคะ ดีใจมากเลยชอบ เราเปลี่ยนฝีพายแล้วเป็นคุณสุพงษ์ ชิลมากทุกคน มันแบบบรรยากาศห้อมล้อมไปด้วยภูเขาอ่ะ แล้วก็พายอยู่ในทะเลสาบ แล้วมันไม่พลุกพล่าน คนไม่เยอะ อากาศกำลังเย็น คือทุกอย่างมันดีไปหมดเลย ใจแล้ว
พายยากไหมครับ
พายไม่ยากเลย มันมีเป็นเนี่ยข้อต่อตรงเนี้ยมัน fix ใบพายเราแค่กวักน้ำอย่างเดียว แล้วก็กำหนดทิศทางอย่างเดียวค่ะ
อืม
ถ้าเราอยากให้เลี้ยวฝั่งไหนก็ให้พายไปฝั่งตรงข้าม
อืม
อีกฝั่งหนึ่งยกไว้นะคะ
อืมเก่งจริง
พายง่ายมาก ที่เนี่ยมันจะถ้าใครไม่อยากพายอ่ะ มันจะเป็นเรือเป็ดก็มีนะ ก็คือใช้เท้าถีบๆไปเลย ราคาเท่ากันค่ะแปดยูโรต่อครึ่งชั่วโมง เป็นกิจกรรมที่ชิลดีชอบ ตรงนี้ใกล้ฝั่งแล้วนะมันจะใสนะ น้ำมันจะเขียวๆใสๆอ่ะ
และนี่ก็คือความสวยงามของ Berchtesgaden ประเทศเยอรมัน แต่ว่าการเดินทางของเรายังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ที่โดโลไมท์ค่ะ ฝากกดติดตาม Oli Story กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ